ครับผมเขยอีสานใต้ครับครับมื้อนี้ก็มาตามต่อโค้งสุดท้ายของพ่อฉลองครับก็บ่ได้มาเฮ็ดคลิปของพ่อเที่ยครับสำหรับงวดนี้ครับครับกับพ่อเพิ่นก็บ่ค่อยว่างครับเพราะว่าแถวอำเภอภูสิงห์ก็มีงานเนาะครับพ่อเพิ่นก็ขายของครับ แล้วก็ พ่อเพิ่นก็บ่ค่อยว่างครับ สำหรับมื้อนี้ก็มาเจอคุณพ่อพอดีครับเดี๋ยวเรามาฟังแนวทางนำกันครับสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับท่านผู้ชมสู่ทุกคน
ครับ โอ้บ่
มาแนะนำบอกสู่กันฟัง
ครับ บ่ค่อยว่างเนาะพ่อ
บ่ว่างบ่ว่างขายของก็ยาก
อืม
ยากเนี่ยมัน
เศรษฐกิจบ่ค่อยดีบ่พ่อ
แม่น ขายก็ขายยาก
เอาคือมีคนเขาหลายๆอยู่เด้อเนาะพ่อ
มันก็เป็นบางมื้อครับมื้อบางมื้อก็หลายบางมื้อก็น้อยจังซี่ละมันต้องทำใจ
อ๋อ ครับครับ
นะ การค้าขายก็สิเอาอย่างเดียวมันก็ยาก
อืม ครับครับ
สมัยสมัยเนี่ย
แม่นๆ ก็สู้ต่อไปนะพ่อเนาะ
แม่นแม่นแม่นสู้ต่อไป
ครับ
กำลังตื่นนี่งงๆอยู่นี่
สำหรับ <laughs>
<laughs>
สำหรับงวดนี้พ่อฝันแล้วแม่นบ่ครับนี่
ฝันแล้วฝันแล้วฝันเมื่อคืนนี่ครับ
อ๋อครับครับ
ฝันเมื่อคืนฝันว่าเขาป่า ป่าดงดิบบักใหญ่เลย
ครับ
บ้านนี้แนวไปเทิงเห็นนก มันเทิงนกกระปูเนาะ
ครับ
สองตัวมันจับอยู่อ่ะจับไปต้นใหม่ก็เลยนั่งกระติกยิง ถือตัวหนึ่งตัวหนึ่งบ่ถือ
อืมมีอยู่สองตัว
มีสองตัว
ครับ
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งบ่ถือบาดอีกตัวหนึ่งมันก็จับอยู่ง่าใหม่คือเก่านั่นล่ะแต่ว่าเขาอยู่คนละต้นกันนะข้างๆกันเลย
ครับ ครับ ครับ
จับอยู่ใหม่เก่าแต่ตัวที่ยิงถือก็บ่ตกเลยยังอยู่คือเก่าอยู่
ครับ
แต่ว่าถือ ยิงถืออยู่
อ๋อยิงถูกแต่มันบ่ตก
บ่ตก ความฝันเมื่อคืนนะแต่เป็นป่าตึบเลยแหละป่าทึบป่าดงดิบเลย
ครับ
ย่างไปน้ำปลาย่างไปย่างไป พอนกพอหนูเอ้ยไปพอนกตัวนี้แหละคูมันต้นไม้มันเฮี้ยงกันนะสองต้นนะ
ครับ
เฮี้ยงกันอยู่นกมันจับอยู่ ต้นไม้
อยู่คู่หนึ่ง
แต่อยู่คนละต้นเด้
ครับ
คือมันสิกินแมงกินจังซี่ล่ะก็เลยนั่งกระติกยิง
โดน
ถือตัวหนึ่งแต่บ่ตก
ตัวหนึ่ง บ่ตก
<laughs> ถือตัวหนึ่งแต่บ่ตก
อีกตัวหนึ่งนั่นเด้
อีกตัวหนึ่งมันก็บ่ทันได้ยิงแต่ว่าก็ยังเห็นอยู่คือเก่าอยู่
ก็ยังเห็นอยู่คือเก่า
แม่น ยังจับคือเก่านั่นล่ะแต่ว่า มันก็แปลไปแล้วก็แปลยากเนาะแต่ว่าพ่อนี่ฝันแม่น
สิมา ครับ
นะฝันแม่นแต่ทีนี้ว่า เฮาเอาความฝันเฮาไปตีมันตีบ่เป็นตีบ่ถือแต่
อืม
แฟนคลับทุกคนเขาอาจจะตีถือกับหมู่จากเขานะบางคนเขาอาจจะตีแม่นว่าฝันจังซี่จังซี่เลขนี้เลขนี้ก็จับเอาแต่ว่าในใจพ่อมีเลขให้แล้วล่ะ
ครับครับ ไอ้มีงวดที่ผ่านมานี่มี FC เพิ่นตีถูกเด้พ่อความฝันพ่อเพิ่นตีได้สามตัวเลยเด้ครับ
อ๋อ แม่น
ครับ
อ๋อ
417เพิ่นว่า
แต่บัดนี้พอแนมบ่เห็นเนาะ
ครับ
แนมไปเห็นแต่คือความฝันเฮาจินตนาการเฮาเองอ่ะมันก็คิดไปแบบ
ครับ
มีเก่ามีศูนย์จังซี่นะ
ครับครับ
คือคนเฮามันคิดบ่คือกันบางเทื่อ
มันตีต่าง แตกต่างกันเนาะสำหรับความฝัน
แม่นแม่นบางทีเขาจับจุดถือว่าฝันจังซี่มันต้องแบบนี้แบบนี้มันก็เป็นไปได้นะ
ครับ
แต่ว่าเฮาคือเฮาความฝันเฮาก็เอาความคิดของเฮานี่แหละว่า มันต้องเป็นเลขตัวนี้ต้องเป็นเลขตัวนี้จังซี่นะแต่มันออกมาแล้วมันก็บ่ถือก็บ่ว่ากันเนาะเป็นแนวทางให้มันเฮาได้คิดซื่อๆนี่ล่ะ
ครับ ครับแนวทาง ครับ
มันก็ คันแม่นก็ซื้อเองคือว่านั่นล่ะแต่ว่าก็ให้เป็นแนวทางท่านผู้ชม
ครับครับ
แฟนคลับทุกๆท่านนั่นล่ะมันก็ ให้แปลนำเนี่ยมันคือ
แล้ว พ่อแล้วงวดนี้ พ่อตีให้ท่านผู้ชมเลขหยังครับ
วันนี้คัน
ก็คือว่าพ่อฝันซ้ำนี่บ่ครับนี่ ครับครับ
คันนี้พ่อตีพ่อก็ว่า1แล้ว12นี่เลข712นี่
นก
โน
อ๋อ712
712คันสิตีเพี้ยนๆไปจักหน่อยก็จะเป็น724ไอ้427จังซี่นะคือถ้าเราตัด1ถิ่มมันนะ
สี่ ครับ427กับ712
แม่นแต่ว่างวดนี้หัก2แห่ง
ที่
มาแรง2 งวด
อ๋อก็คือถ้าวิ่งก็วิ่งสอง
แม่นวิ่ง2รอง7
ครับ
งวดนี้
712กับ4
421เอ้ย 427แม่น
427 712 427ก็เลขงามอยู่นี่นะพ่อเนาะ
ก็ความคิดของเราก็งามอยู่ <laughs> แต่ว่าออกบ่ออกท่านผู้ชมอย่าโทษกันเนาะ
ครับ ครับ
คือ เขาบอกให้ฟังคือเป็นแนวทางสิดอกแนวทางเฮาเอาไปปฏิบัติ
ครับ
คนไทยมักอย่าง
เอาไปเสี่ยงโชคอะ
เพราะว่ามันเสี่ยงโชคเอา
ครับ
ว่าถึงบ่ถือก็บ่ว่ากันแต่ว่าบ่ได้ตีแม่นก็เชิญครับตีเอาเลยความฝันนี่ล่ะ
ครับ ครับแต่รอบนี้พ่อลองฝัน คือฝันสั้น
มันก็ฝันสั้นๆบ่หนึ่งความหลับนอนเฮาบ่เพียงพอก็มีบางเทื่อเฮาแบบ
ๆครับ
มันยังจบงานใหม่ๆอยู่พักผ่อนบ่ทันเต็มที่นะ
อืม
มันเอาสิฝันแบบเบลอๆก็มีบางเทื่อมันก็แบบสั้นๆจังซี่นะ
ครับครับ
แต่ว่าเฮาจำใจความได้ว่าเฮาฝันแบบซี้แบบซี้จังซี่นะ
แต่จำได้ชัดเจนเนาะพ่อ
ชัดเจนเลย
ครับ
มีนกสองตัวเอาหัวลงแน่นกกัน จับหัวลงบ่ได้จับแบบค้อนสิเด้
อืม ครับ
จับเหมือนเอามันหัวลงมาจังซี่นะคือมันจับไอ้มันคือมันปวกอยู่ต้นไม้สินะ
ครับ
แต่มันจับนั่นอาหารขึ้นเทิงมันหัวลงล่าง
โอ้
นะ
นี่มันเป็นปริศนาตรงนี้อีกล่ะ
แต่ว่าเบิ่งมันคือจะแต่ว่าในใจน่ะมันเป็นนกกระปูดแต่ว่าเบิ่งแล้วมันคือนกสไลมันจะนกสไลบ่ที่มีหงอนน่ะนะ ที่มีหงอนตัวลายๆอ่ะที่มันหากินแมงไม้ตามต้นไม้นะแต่ว่าเบิ่งไปแล้วมันบ่แม่นเป็นนกกระปูด
ครับครับ ครับ
ตี12นก
อืม
จักแล้ว ก็คิดว่าก็ให้ท่านผู้ชมตีเอานะแต่ว่าความคิดของพ่อคือ
ครับ
ตีง่ายๆเอาง่ายๆเลยคือนกกับหนึ่งสินะนกสองตัวกับ12สินะ
ครับ ครับ
หรือว่ามันจะบอก122ก็บ่ฮู้นะแต่เพราะว่านาเลขสิคู่บ่
เลขคู่บ่พอนกมันมาสองตัวเนาะ
ก็บ่ฮู้ก็ บ่เคยฝันจักเทื่อนะก็กำลังฝันมื้อ แบบเมื่อคืนคือฝันก็ถามว่าโดนบ่มันก็ บ่โดนบ่ได้ดอก
426
แต่ก็จำได้
62กับแม่น
ก็ตีไปเป็นได้ตีเป็น62ก็ได้คือมันโกหกอ่ะเฮาฝันก็โกหกอยู่แล้วบ่แม่นเรื่องจริงอยู่ดอก
อ๋อ ก็คือ62อีกตัวหนึ่ง
62นี่ก็
ครับ
แต่ว่า2นี่พอว่าน่าสิล้าน% นะ
แต่มักเลขสอง
มาเลข2เด่นเด่น2รอง7งวดนี้
อ๋อเด่นสอง
รอง 7แม่น
รองเจ็ด ครับ แต่เจ็ดนี่ก็มันเป็นกำลังวันนำเนาะ
อ่า
วันเสาร์เลขออกวันเสาร์
แม่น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 
ครับ
ก็มันก็เข้าทางกับที่เฮาฝันพอดีเลยนะ
ครับก็เลยจับมาใส่กัน
แม่น
ครับเด่นสองรองเจ็ดถ้าใครจะวิ่งเนาะพ่อ
อ่า
ครับ
แต่ว่าความฝันแบบที่ผู้ใดตีถือก็ซอยๆกันตีเบิ่ง
ครับ
แต่บางท่านเพิ่นว่าอาจจะมี6เด้ก็ลองจับใส่เบิ่ง62ก็ได้ก็แล้วแต่นะ
ครับครับ
62 42 27ก็ว่าไป
ครับ
แต่ว่าแน่ๆล่ะคือมี3ตัวที่ให้ไปคือ127 3ตัวคือมันเป็นเลข3ตัวเด้
ครับ
อันนี้คือมันให้เลข3หลักเรียงนะให้มาสลับกันเอาสินะ
ครับ127
อันนี้บ่แม่นบ่เป็น3ตัวเด้อันนี้คือ1 2คือให้1ให้2ให้7นะ
ครับ
แต่เด่น2รอง7
อ๋อครับครับหรือว่าท่านผู้ชมสิเอาไปใส่กันคือ127เนาะพ่อเนาะ
ก็ได้คือกันแล้วแต่ก็ได้
ครับ 127กับเลข
2427
427
แล้วก็122ก็ได้
122
คือความฝันที่จริงมันบ่หลายตัวดอกแต่ไม่ใจพอได้มักตัวเดียวเลย
ครับ
12กับ27แค่นั้นแหละ ตัวที่มักนะ
อ๋อ ครับครับแล้วก็มี62อีกตัวหนึ่ง
ท่านผู้ชมมันข้างๆเพิ่นว่าแม่น6บ่เพิ่นว่านะเพิ่น
ครับ
กระซิบกระซิบมาว่ามันแม่น6อยู่บ่ก็พอก็บ่ฮู้เนาะ
ครับ
คัน6ก็เอา6เอาใส่2คือเอา2เป็นตั้งเกณฑ์ไว้เลย
ครับครับ
2เป็นหลัก
ครับก็ประมาณนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับงวดของวันที่16กรกฎาคม65ครับเอาผมก็ขอบคุณคุณพ่อหลายๆครับผมครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับที่มาแบ่งปันแนวทางครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับท่านผู้ชมครับก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ มีหยังฝากถึง FC บ่พ่อ
ก็อยากฝากทำบุญทำทานนี่ล่ะคันถือก็อย่าลืมเลยกำลังสร้างพระประธานอยู่นี่
ครับ
วัดทุ่งหลวง
ครับ
มีก็หน่อยก็ทำหน่อยมีอะไรก็ทำหลายทำมาสมทบบุญน่ะนะเป็นสะพานบุญให้ทำ
ครับ
FC ทุกคนน่ะนะ
ครับครับ
มาซอยกันทำบุญทำทานว่าจักบาทดอกแล้วแต่สิออก100 200 50 20ก็แล้วแต่
ครับ
ใจบริจาคนะ
ครับ
มาซอยกันสร้างมาแล้วในปีนี้ครับ
ครับครับขอบคุณครับพ่อครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ